โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ นอกจากสัตว์เทพทั้ง 4 ในตำนาน ที่แอดเคยได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เกาหลีก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับสัตว์เทพอื่นๆอีก โดยในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องนกสามขากันนะครับผม ถ้าใครได้ดูจูมงเนี่ยก็น่าจะได้คุ้นหูกันเป็นอย่างดี เป็นสัญลักษณ์ที่จูมงใช้เป็นตราของอาณาจักรโคกุรยอนั่นเองนะครับ นกสามขาก็คือสัตว์ตามเทวตำนานของทางเอเชียตะวันออก ที่ได้แพร่หลายกันในประเทศจีน เกาหลี และญี่ปุ่น นกสามขาได้ถูกเรียกขานกันว่าซานซูวู หรือซันซูวู นกสามขาในตำนานแผ่นดินจีนนั้น ก็คือดวงอาทิตย์ดวงสุดท้าย โดยในปกรณัมจีนได้เขียนถึงตำนานดวงอาทิตย์เอาไว้ว่า ในตำนานนั้นได้มีดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น10ดวง ต่างก็ได้คอยทำตามหน้าที่ ผลัดกันคอยส่องแสงสู่พื้นโลก เพื่อที่จะขจัดความมืดให้สิ้นไปครั้งละหนึ่งตัว ดวงอาทิตย์นั้นก็คือนกสามขา หรือเรียกอีกอย่างว่าอีกาทองสามขา พวกมันเป็นถึงพระโอรสแห่งองค์เทียนตี้เจ้าแห่งสวรรค์ พวกมันได้ทำหน้าที่อย่างสุจริตมาเป็นเวลาหลายพันปี จนกระทั่งพวกมันได้เกิดความเบื่อหน่าย ที่จะต้องมาคอยผลัดเปลี่ยนกันไปส่องแสงให้แก่ผืนโลกทีละตัว พวกมันจึงได้ตัดสินใจออกไปพร้อมกันทั้งหมด10ตัว จนมันได้สร้างความเดือดร้อนไปซะทั่ว และทำให้แผ่นดินเกิดความแห้งแล้งและลุกเป็นไฟ จนกระทั่งเทพแห่งธนูโหอี้ได้ตัดสินใจทำการอุกอาจ สังหารนกสามขา โดยสังหารไป9ตัวให้ตกลงทะเลไป เพื่อที่จะช่วยเหล่ามวลมนุษย์ โดยไม่ได้รอฟังคำบัญชาจากองค์เทพเทียนตี้ ในที่สุดคำบัญชานั้นมันก็ได้มาถึงในช่วงที่จะสังหารนกสามขาตัวสุดท้าย โดยพระองค์มีบัญชาให้หยุดยั้งการสังหารนกสามขาลงเสีย ก็เลยทำให้ปัจจุบันมีพระอาทิตย์เพียงแค่ดวงเดียว และโหอี้ได้ถูกลงโทษด้วยการเนรเทศ เขาได้ถูกริบความเป็นเทพกลายเป็นบุคคลธรรมดา แต่ทว่าเขายังโชคดีที่ได้รับของประทานมาจากสวรรค์ เป็นการตอบแทนในการช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ให้พ้นภัย นั่นคือยาอายุวัฒนะที่เมื่อทานแล้ว มันจะทำให้ผู้ที่ทานเป็นอมตะหรือเป็นเซียนนั่นเอง โดยเขาได้มา2เม็ด รวมทั้งเขายังได้เทพธิดาฉางเอ๋อ เทพธิดาผู้งดงามที่สุดในสวงสวรรค์ แต่ช่างแสนเย่อหยิ่ง ซึ่งเทพโฮอี้ก็ได้ตกหลุมรักนางมานานแล้ว ในตำนานของทางญี่ปุ่นได้กล่าวไว้ว่า นกสามขาก็คือผู้ที่ได้นำทางให้กับองค์พระจักรพรรดิจิมมุเทนโน ไปสู่ดินแดนของยามาโตะเพื่อก่อร่างสร้างแคว้นวากุก หรือแคว้นยามาโตะขึ้น ต่อมานกสามขานี้กลายเป็นส่วนหนึ่งในลัทธิชินโตในปัจจุบัน สัญลักษณ์นกสามขา หรือที่ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ายาทาคาราสุได้กลายเป็นสัญลักษณ์บนหน้าอกเสื้อของทีมซามูไรบลูหรือทีมชาติฟุตบอลของญี่ปุ่นนั่นเอง ส่วนในตำนานของเกาหลีได้กล่าวเอาไว้ว่า นกสามขาได้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าซัมจกโอ เป็นเทวปักษาองค์หนึ่งของเทพเจ้าทันกุล ที่นอกเหนือจากสี่เทพจตุรทิศคือเสือขาว เต่าดำ มังกรเขียว และหงส์ไฟ ที่ได้คอยทำการปกป้อง และให้การคุ้มครองอาณาจักรโกโจซอน หรือโชซอนโบราณ รวมถึงแผ่นดินทั้งปวง หรือก็คือในตำนานทันกุลเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งทำให้นกสามขาเป็นสัตว์เทพอีกตนหนึ่งที่แยกตัวออกมาต่างหากจากสัตว์เทพทั้งสี่ที่ได้กล่าวไป ต่อมานกสามขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรโคกูรยอ โดยเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของพระเจ้าดงเมียงซองหรือจูมง และต่อมาก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของอาณาจักรโคกูรยอด้วย เพราะว่านกสามขาในอีกความหมายหนึ่งนั้น ก็คือดวงอาทิตย์ ซึ่งได้ส่องแสงแห่งความหวัง ให้กับชาวประชาชน แห่งอดีตอาณาจักรโคโชซอนที่ได้แตกสลายไปก่อนหน้านี้ อำนาจแห่งดวงอาทิตย์นั้น จะทำให้อาณาจักรที่มีตรานกสามขานี้ มีความแข็งแกร่งและรุ่งโรจน์ดังดวงอาทิตย์ ในปัจจุบันตราสัญลักษณ์นกสามขา ได้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งพระเกียรติยศแก่เหล่าบรรพกษัตริย์ แห่งอาณาจักรโคกูรยอ และได้ถูกนำไปใช้กับทีมฟุตบอลอาชีพทีมหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้ ชื่อทีมว่าจอนบักฮยุนไดโมโตสอีกด้วย